วิธีนำตัวเราออกจากมือถือ ติ๊นาบอกให้ไปดู
รักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย
เข้ามาที่แอป CapCut บวกโปรเจกต์ใหม่ จากนั้นให้เรานำคลิปวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาคลิกเพิ่มค่ะ วิดีโอนี้ได้แนบไว้ที่ท้ายคลิปดาวน์โหลด ลบลายน้ำที่ SnapTik แล้วตัดเฉพาะส่วนที่เป็นโทรศัพท์นี้ไปใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นให้เรามองไปที่บาร์ด้านล่าง หาคำสั่งภาพซ้อน หารูปสวยเรามาหนึ่งรูป คลิกเพิ่ม จากนั้นมองไปที่บาร์ด้านล่าง หาคำสั่งคัตเอาต์แตะลบพื้นหลัง คลิกถูกค่ะ จากนั้นลากรูปเราให้ยาวเท่าคลิปวิดีโอ รูปนี้ไม่ยิ้มอยากให้ยิ้ม ให้เรามองไปที่บาร์ด้านล่างหาคำสั่งสไตล์ เลือกยิ้มแก้มปริ ระบบกำลังประมวลภาพหน้ายิ้มแล้ว แตะรูปเป็นขอบขาว ย่อรูปให้เล็กลงเข้าไปในอุโมงค์โทรศัพท์แบบนี้ จากนั้นที่ต้นคลิปแตะ keyframe ใส่เพชรหนึ่งเม็ด จากนั้นให้เราเลื่อนไปที่ สาม วินาที แล้วขยายรูปเราให้ใหญ่ขึ้น มาที่หน้ารางรถไฟแบบนี้ จัดให้สวยงาม จะเห็นได้ว่า keyframe ทำงานแล้ว และจากนั้นให้เราเลื่อนคลิปไปที่ หก วินาทีค่ะ ใช้ สอง นิ้วเราขยายรูปให้เท่ากับขอบจอเลยค่ะ จัดดูให้สวยงาม จากนั้นให้เลื่อนคลิปไปที่ แปด วินาที แตะที่รูปขยายรูปให้เต็มจอเลยค่ะ keyframe ก็จะทำงาน จากนั้นให้เราคลิกย้อนกลับ สอง ครั้ง มองไปที่บาร์ด้านล่าง หาคำสั่งสติกเกอร์ มองหากรอบรูปสี่เหลี่ยม จากนั้นให้เราเลื่อนไปด้านล่าง หาปกคลิป ใครจะเลือกแบบไหนก็ได้ค่ะ ติ๊นาขอเลือกแบบนี้ค่ะ ปกคลิปเราก็จะขึ้นมาแล้ว ใช้สองนิ้วขยายให้สวยงาม ลากแถบสติกเกอร์นี้ให้ไปสุดคลิปวิดีโอ จากนั้นให้เราคลิกย้อนกลับหนึ่งครั้ง หาคำสั่งเอฟเฟกต์เลือกเอฟเฟกต์วิดีโอ เลื่อนหาคำสั่งเฉลิมฉลอง เลื่อนลงไปด้านล่างหาคำสั่งประกายทอง จากนั้นให้เราเลื่อนเอฟเฟกต์นี้ให้ไปเท่ากับคลิปวิดีโอ เท่านี้เราก็จะได้คลิปสวยๆ มาโพสต์กันแล้ว และถ้าเราอยากจะใส่เอฟเฟกต์หรือสติกเกอร์อะไรเพิ่ม เราก็เพิ่มได้ตามต้องการเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดตามติ๊นาตัดต่อง่ายๆ ไว้นะคะ จะมีคลิปดีๆ มาแนะนำ
รักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย